สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Exclusive Health Talk รายการสาระความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หัวข้อน่าสนใจค่ะ Green and Clean ในโรงพยาบาลคืออะไรหลายคนอยากได้ยินอยากรู้จักมากขึ้นวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะคุณธนเศรษฐ์ร่วมชาติสถาปนิกชำนาญการจากกองแบบแผนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพมาพูดคุยกับเราในประเด็นนี้กันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ Green and Clean ในโรงพยาบาลคืออะไร อันนี้เป็นคำที่ค่อนข้างที่จะใหม่หรือไม่คะว่ามันมีมานานหรือยังยังไงเอ่ย
ครับอ่าต้องขอเกริ่นว่าอย่างนี้นะครับว่าเป็นมันเป็นโครงการที่มีมานานแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ต้องการทำอาคารเนี่ยให้มีความเป็นมิตรกับผู้ป่วยผู้อยู่อาศัย แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะรวมถึงเรื่องของอาคารที่ประหยัดพลังงาน อาคารเขียวต่างๆนะครับ ซึ่งก็มันเป็นเทรนด์ของโลกเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการมาค่อนข้างยาวนานอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ผมขออธิบายว่า Green and Clean เนี่ยครับมันเป็นโครงการเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งประกอบด้วยกลยุทธ์ของ Clean นะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เป็น Green นะครับสองอย่างเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการทำให้อาคารสสภาพแวดล้อมเนี่ยมีความสะอาดปลอดภัยนะครับ ปราศจากเชื้อโรคนะครับ Green เนี่ยก็จะมีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ หรือ Zero Energy Building นะครับ Sustainable Design ก็สามารถใช้องค์ประกอบทั้งสองอย่างเนี่ยมาทำให้เกิดความยั่งยืนต่อไป เพื่อต่อยอดไปยังชุมชน แล้วก็บริเวณรอบๆนะครับ ข้างเคียงได้นะครับ
ค่ะก็คือต้องมีทั้งความสะอาดแล้วก็ความเขียว
ครับความเขียว
สดใสด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างงี้คือเราจะสร้างใหม่หรือว่าจะเป็นการ renovate คะส่วนใหญ่ก็มีทั้งสองอย่างหรือว่ายังไงอะคะ
ครับส่วนใหญ่นะครับการทำให้ทำอาคารให้เป็น Green and Clean เนี่ยครับก็จะประกอบไปทั้งสองอย่างนะครับก็คือสร้างใหม่ได้แล้วก็มีการ
ค่ะ
renovate ได้เพื่อทำให้อาคารเนี่ยเข้าสู่เป้าหมายคำว่า Green and Clean โดยต้องทำผ่านเกณฑ์ต่างๆ ซึ่งเกณฑ์เหล่านี้ครับมีหลากหลายนะครับทั้งเกณฑ์ที่ใช้ในภายในประเทศ และเกณฑ์ที่ใช้ต่างประเทศเช่น
อืม
LEED หรืออาคารเขียวไทยนะครับ เหล่านี้จะทำให้อาคารเนี่ยมีความเป็น Green and Clean ได้นะครับ
อืมค่ะก็คือมีเกณฑ์เข้ามาช่วยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วคนที่จะได้ประโยชน์กับ Green and Clean นี้ที่แบบจะมีใครที่จะได้ประโยชน์กับไอ้ตัวอาคารเนี้ยบ้างอะคะ
ครับ ครับ อ่าขอเรียนนี้นะครับว่า Green and Clean เนี่ยเป็นการบริหารจัดการอาคารเนี่ยที่มองภาพรวมเป็นหลัก ซึ่งจะจะได้ประโยชน์กับทุกภาคส่วนด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ผู้อยู่อาศัย ผู้ใช้อาคาร แล้วก็ชุมชนโดยรอบ แล้วก็ต่อยอดไปยังมหภาคในภาพรวมของบริบทของประเทศ แล้วก็ของภาพรวมของโลกนะครับ ในเรื่องของโลกร้อนนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะขออธิบายเป็นรายละเอียดว่า
ค่ะ
เอาใกล้ตัวเราที่สุดว่า Green and Clean เนี่ยจะได้ประโยชน์กับใครมากที่สุดไล่ไล่เรียงเป็นลำดับลำดับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์เลยนะครับ ในโรงพยาบาลเนี่ยก็คือผู้ป่วยนะครับ
อืม
ความเป็น Green and Clean นะครับ เนื่องจากผู้ป่วยเนี่ยต้องการการ healing ในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยในการ healing ได้นะครับ การทำให้สภาพแวดล้อมมีคุณภาพที่ดี เช่น คุณภาพอากาศที่ดี คุณภาพแสงที่ดี มีความปลอดโปร่ง ก็จะช่วยให้ให้ผู้ป่วยนะครับ เกิดการเยียวยา
ฟื้นตัวได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
healing ฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะหายเร็วขึ้นนะครับนี่ครับเป็นหลักการง่าย
อืมค่ะ อย่างถ้าสมมุติเราเป็นผู้ป่วยเนาะ เราก็ยังอยากจะเห็นพื้นที่สีเขียวบ้างแหละในโรงพยาบาล
ๆครับ
หรือว่าสิ่งต่าง ๆ ที่มันดีต่อตัวเราใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ คงไม่มีใครผู้ป่วยอยากไปอยู่ที่อุดอู้
เออ ใช่
ที่ไม่เห็น
ไม่เห็นแสงเดือนแสงดาวนะคะค่ะ
แสงครับ ครับ
ค่ะ แล้วมีใครต่อไปคะ อันที่ หนึ่ง ก็คือเป็นคนไข้แล้วแหละ คนป่วยเนี่ยค่ะ
ครับ
อันที่ สอง คือมีประโยชน์ต่อใครบ้างคะอย่าง
ครับ อ่าประเด็นที่สองเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการใช้อาคารนะครับ ตั้งแต่บุคลากรที่ต้องเข้าไปทำงาน รวมถึงญาติของผู้ป่วยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยครับการพัฒนาในเรื่องของการทำงานในอาคารเนี่ยมันพัฒนามาค่อนข้างไกลแล้วในเรื่องของระบบ Auto Auto Building นะครับก็คือการใช้ เอ ไอ มาบริหารจัดการเรื่องการใช้พลังงานแสงสว่างภายในอาคาร เพื่อให้สอดประสานกับการทำงานของเจ้าหน้าที่บุคลากรนะครับ การวัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในอาคาร การป้องกันการถ่ายเทความร้อนเข้าสู่อาคารนะครับ การทำแสงธรรมชาติให้เหมาะสมกับการทำงานเหล่านี้ครับจะเป็นองค์ประกอบโดยรวมที่ทำให้บุคลากรที่เข้ามาใช้ในงานในอาคารเนี่ยมีความรู้สึกว่าอาคารเนี่ยเป็นมิตรกับพวกเขา
อืม
สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
อืม
แล้วก็ญาติผู้ป่วยที่เข้ามาก็รู้สึกจิตใจแจ่มใส
อืม
ในเรื่องของการเห็นสภาพแวดล้อมที่ดีครับ ความปลอดโปร่งการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
สบายหูสบายตาใช่ไหมคะ
ครับผมมีธรรมชาติมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวขึ้น
ค่ะ
แล้วก็สามารถไปใช้งานในตรงพื้นที่ตรงนั้นเหล่านั้นได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าดีเนาะต่อคนทำงาน ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่จะ วันหนึ่งจะต้องทำงานมากกว่าแบบ หกเจ็ดชั่วโมง
ใช่ครับใช่ต้องอยู่ในนั้นเป็น
ใช่ไหมคะที่จะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนั้นค่ะ
ใช่ครับบางทีต้องอยู่เวรมากกว่า
ใช
สิบส่อง ชั่วโมงครับในอาคาร
อืม
ครับทีเนี้ยพูดถึงประโยชน์ในในภาพรวมต่อไปนะครับก็จะเป็นชุมชนโดยรอบนะครับเนื่องจากอาคารที่เป็น
ค่ะ
Green and Clean เนี่ยจะมีการประเมินในหลาย ๆ เรื่องเช่นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์การใช้พลังงานนะครับก็ทำให้อาคารเนี่ยปล่อยมลพิษต่อต่อชุมชนได้น้อยนะครับก็ทำให้ชุมชนเนี่ยรู้สึกว่าอาคารเหล่านี้ไม่ไปสร้างภาระให้เขานะครับไม่บดบังทัศนียภาพไม่
อืม ไม่ไปทำร้ายชุมชนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ครับไม่ไปทำร้ายชุมชนนะครับแล้วก็ความเป็นกรีนเนี่ยก็ยังช่วยทำให้ ชุมชนเนี่ยได้มีพื้นที่สีเขียว มีปอดให้กับชุมชน แล้วก็มีพื้นที่สาธารณะให้กับบุคลากรของชุมชนเนี่ยได้เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้เป็นกิจกรรมเพิ่มเข้ามาครับ
อืม
ก็มีทั้งสุขภาพดีแล้วก็จิตใจแจ่มใสในชุมชนนะครับตรงนี้ครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็เป็นมิตรร่วมกันนะคะ ระหว่างโรงพยาบาลแล้วก็ชุมชนนั่นเองค่ะ แล้วข้อสุดท้าย
ครับข้อสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของมหภาคใน
คืออะไร ค่ะ
ในระดับของประเทศแล้วก็ในเรื่องของโลกร้อนนะครับเนื่องจากอาคารที่เป็น Green and Clean เนี่ยจะมีการใช้พลังงานน้อยปล่อยสารพิษต่ำปล่อยมลภาวะต่ำนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำไปด้วยลดภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้านะครับที่ใช้ในระบบปรับอากาศแล้วก็ระบบ แสงสว่างนะครับซึ่งก็จะมีการใช้พลังงานทางเลือกเข้ามาหมุนเวียนในนี้นะครับก็จะทำให้อาคารเนี่ยประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็หลักๆนะคะ โร- โรงพยาบาล Green and Clean นะคะ ก็คือโรงพยาบาลที่จะต้องเป็นมิตรใช่ไหมคะ กับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชนอย่างยั่งยืนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ กับมนุษย์ด้วยครับ
ก็จะแบ่งเป็น สี่ หัวข้อหลักๆเนาะ ก็คือผู้ป่วยเป็นมิตรต่อผู้ป่วยและเอ่อ
ครับ ครับ
บุคลากรทางการแพทย์ ชุมชน แล้วก็รวมถึงระดับประเทศด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ สำหรับรายการ Exclusive Health Talk ในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณธนเศรษฐ์ร่วมชาตินะคะ สถาปนิกชำนาญการจากกองแบบแผนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพที่มาร่วมพูดคุย และให้ความรู้เกี่ยวกับ Green and Clean ในโรงพยาบาลในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับรายการ Exclusive Health Talk ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ